มันคงไม่ท้าทาย ตกหลุมรัก และคนอื่นล้วนเป็นตัว
จำหัวใจจงคาถาให้อา
ต่อไปด้วยนะครับผม ตอนนี้ท่านผู้ว่า
ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านชัยธวัฒน์ เนียมศิริ
เลยนะครับที่ได้ฟังเมื่อสักครู่แล้วก็ทำมาสร้างงานมาสร้างอาชีพสร้างอะไรสวยงามนะครับตามที่ว่านะครับเรามีความตั้งใจที่จะทำต่อไปอะไร
เป็นประธานเยี่ยมนะครับมอบของที่ระลึกให้กับท่านรัฐมนตรีหลวงไพศาลนะครับผม ครับขอกราบขอบคุณท่านรองนายกชื่อมาเสียงสุวรรณครับ
โตรอคนอีกเยอะ ถ้าเกิดสถานีต้องเติมตรงนี้ไปเยอะ
อยู่บนเวทีนะครับคือผู้ช่วย
ตามสคริปต์เลยนะคะที่รักขาเสียง
เก็บภาพผู้สาวเอาไว้ ชีวิตเปลี่ยนไป กลับมา
ช่วงนี้ครับ
น้อยน้อย